มันเข้าเกมเลย
อะไร
โอ้ my god อ่าสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมมัคนะฮะใช่มันอ่านงี้เปล่า
สวัสดีครับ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 
โอเค อยู่กับทีมงาน
พี่กายไม่เข้ามาอยู่เลย
อยู่กับทีมงานชุดเดิมนะครับ แล้วก็
ใช่ครับใช่ครับถูกต้อง
เอ่อ
ดีครับผมภูริครับ
ครับผม
สวัสดีครับผมกายครับ
เด เดซีโร่อันนี้ผมยังไม่เคยเล่นเลย
อุ้ย
คุณต้องสอนผมนะ
เดซิโร่
อันนี้อะไรอ่ะ
วัด
ทุกคนต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองครับ
แป๊บนึง
ทำไมทุกคนอยู่บนกัน
เมาส์มันช้าแป๊บนึง
ใช่ครับถูกต้อง
เมาส์มันช้ามาก มันปรับเมาส์ได้ไหมเนี่ย
อุ้ย
ปรับได้พี่
sensitive ขอสักสองร้อยแล้วกัน
ไหนตั้งค่า
โห
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอา
อ๋อ
ค้างอะ
กด inventory นี่กดแท็บถ้าพี่
setting
โอเคได้ละ
inventory อะ
กด E เพื่อเก็บ
พี่ต้องกดพี่ต้องเก็บหินก่อน
หน้ามันถลนออกมา
มาเลยพี่เก็บหิน
วิ่งได้ไหม
แล้วก็ทุบต้นไม้
มันมันปรับเป็นแบบ นี่ได้ปะ เออเขาเรียกอะไรนะ third person อะไรประมาณนี้
ไม่ได้พี่
โอ้ไม่เป็นไรครับ
ไม่น่าได้มั้ง
อันนี้อะไร Open Chest
พี่พี่ต้องเก็บหินพี่พี่ใจเย็นดิ
นี่ อันนี้กดอะไรอะ
พี่รีบร้อนอะกด E อะเก็บหินเนี่ยตรงเนี้ยที่ผมนี่มาที่ผม
Unlock แล้วไงต่อฮะ
กดแท็บครับพี่แล้วลากมาไว้ช่องแรกอะ
แล้วก็ไงต่อครับ
ทุบต้นไม้พี่ทุบอย่างบ้าคลั่ง
อ๋อใช้หินทุบต้นไม้เหรอ
ชุบ
ไม้
แน่นอนพี่
เออไม่ใช่ยืนอยู่เฉยๆนะไม้นะ
แป๊บนึงตั้งปรับตั้งค่าอยู่เออ
ตุ่ม
คนเราก็จะใส่ร้ายอย่างตรงอย่างเดียวเลย
ตุ่ม ตุ่ม
เอาเอาเอา เอาเมาส์เอาเมาส์กู
โอ้ยทำไมไม้มันตียากโอ้ได้แล้ว อ๋อไม่เห็นได้
ไม่ยากพี่พี่คิดมากไปเอง
ไม่เห็นได้อะไรเลยอะ
ใช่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 
พี่เดินพี่เดินไปเก็บไม้ดิ
ไหนอะไม่เห็นเลย
ตียังไงอะ เอ้า
อ๋อ
ตียังไงอ่ะ
อ๋อมันอยู่ในคลังแล้ว
ตียังไงอ่ะ
ครับเบิร์กเบน
เนี่ยเห็นแบบพี่ใจร้อน
มันต้องใช้หิน
พี่ต้องคราฟบาร์ก่อนอย่างแรก
เอ้ยพี่ครับโต๊ะครับไปแล้ว
ตียังไง อะไรอะจะตีตรงไหนอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมพี่ใจร้อน
กด R เพื่อ
ทุกคน
เอ่อ
กูตีตรงไหน
แล้วกดวางไงอะ
กดคลิกขวาพี่
อ๋อ ไม้หยิบหินมาดิไม้
ไม่มีกดเหรอวะ ไหนหินอ่ะ
นี่ไงหินอยู่ตรงนี้เนี่ยเก็บไปเลยเนี่ยเนี่ย
อ่ะอ๋อเอาหินไปตีไม้
เก็บหิน หินไปตีไม้ครับ
ตอนแรกไม้ก็ต้องสอนพี่เขาเล่นแต่ตอนนี้พี่เขาก็สอนไม้เล่น
ไม่เป็นไรผมต้องเรียนรู้ตาม
อืม
คนเราไม่ได้เกิดมาแล้วเก่งหมดทุกคน
แล้วตียังไงอะ แล้วสรุปตียังไงอะ ในหินนะ
เออนะคำคมก็มา
หยิบหินน่ะอยู่ตรงพื้น
เข้าเกมแล้ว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 
โอ้ยหินโอ้หินอยู่ในตัวต้องกดแถบก่อนอ๋อ
โอเคได้ไหม
พี่กายเข้าเกมต้องเริ่มใหม่ดิ
เยโดตีอย่างนี้เลยเหรอ
กดค้างได้ไหมโอ้กดค้างได้
พี่เริ่มใหม่พี่กายมาแล้ว
โอเคมาต่อนะฮะ เมื่อกี้คนไม่ครบตอนนี้มาครบแล้ว
โอ้ยอะไร
ผมพูดเลยเช่นเคย
นะครับ เออคุณภูริก็ชื่อ เอา
ผมผมไม่ให้พูดมากครับ
ช่างมันครับ เดี๋ยวไปดูในเกมเอา
ก็คือแนะนำแนะนำตัวแค่ตัวเองนะคะแล้วเขาก็ไปเลย
อันนี้ผมไม่เคยเล่น
โม้ครับไม่เชื่อ
Easy Guy มัน loading ช้าจังอะ
โม้ครับโม้
ฮะ
Easy Guy มัน loading ช้าจังอะ
เออพี่กายพี่กายโหลดช้ามากเลย
โหพี่กายแย่ว่ะ
ใช่เหรอ
เกิดอะไรขึ้นกับพี่กาย
แย่ว่ะกายโอ้ มาแล้วมาแล้วอ่าทีนี้แหละ
เลยไม่
เก็บหินก่อนอันดับแรก
ไม่รู้ว่า
เกิดมาอย่างแรกเราก็ต้องต่อยกันก่อน
มา
ไม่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 
เมื่อกี้
เอาหินไปตีไม้ใช่ไหม
เมื่อกี้รู้วิธีแล้ว
ผมจะไม่ต่อยใครแล้วผมจะเป็นดี ไอ้เฮียเบิร์ดต่อยไม่ได้
มันต่อยไม่ได้ มันต้องใช้หินกาย เฮ้ยทำไมมันตีไม่ได้อะ
ไม่ เบิร์ดมัน เบิร์ดมันตีไม่ได้ต้องไปตีต้นไม้
เอ้าทำไมไม่พ่อ
ไม้เบิร์ดต้องใช้ขวานครับพี่
ธรรมดา
อ๋อ
เออ
ก็ว่าอยู่
คิดดิคิด
แม่โอ๊กอะโอ๊กไม่ได้
ก็กูเล่นไม่เป็นไอ้ <laughs> เวน
แม่โอ๊กก็ตีไม่ได้เหรอไม่ต้องตีไม้ปกติอะ
ต้องตีต้นไม้ปกติอะ
แล้วก็ยี่สิบห้าโกอะไรเนี่ย
Unlock wood คราวนี้รอบนี้ใครจะครับกล่องคราฟครับผม โดไม้แม่ง
เดี๋ยวผมคราฟเองเอ้ย
ใครก็ได้ครับใครที่พร้อม
<laughs> โดไม้
มันต้องคราฟทุกคนเหรอ
ครับคนเดียวก็ได้พี่
คราฟแล้วคราฟแล้ว
เฮ้ยอย่า เห็ดเก็บอะไรตามพื้นคิดดีวะ
ใช่ไหม
ใบไม้พี่ใบไม้ตามพื้น
โค โค วีด วีด
หินหินจะมีวันทัน
วีดวีด
นี่พี่พี่เห็นวัวไหมพี่
มัน
ทำไมอะจะไปสมผสมพันธุ์วัว
ครับ
ใช่พี่
กายยืมตัวครับหน่อย
เออพี่มันมี item ให้เก็บเลยนะ
ต้องทำนี่ก่อนนะ ต้องทำบาร์กก่อนทำบาร์กแล้วก็ไปทำเครื่องมือ
ดูผมผม
อาบาร์กมันใช้อะไรอ่ะ
ผมกระโดดได้สูงกว่าทุกวันด้วย
ใช้ไม้ใช้ไม้
อ้าวทำไมพี่ไอ้นี่ไม่ได้อ่ะ พี่คราฟไม่ได้อ่ะ
ได้พี่พี่ต้องคราฟบัคก่อน
ไหนอะของ
ครับ
โอ้
ครับอยู่ไหน
มาออครับบาร์กก่อน
ยเสียงของต้นไม้มัน
ครับบาร์กแล้วครับขวาน แล้วครับบาร์กมาอีกแล้วก็ครับเอ่อ pickaxe โอ้โห
ผมโดดสูงไหมพี่
ต้องคราฟอะไรก่อนอะอันนี้เหรอ
มาทำที่โต๊ะครับ
มันคืออะไรนะ
ขุดโคครับ ขุดโค
ฮะโอ้
<laughs> มีโคอยู่ตรงดินอันหนึ่ง
มีอาหารไหมเนี่ยที่มาหาแล้วต้องไปตีวัว
อ้าวไม่ทำไม่ได้อะ
ตีวัวพี่
อะไรนี่กูงง
ไมเบิร์ด
ไม่ต้องกลัวพี่มีผมอยู่ทั้งคนมีภูริคนนี้อยู่ทั้งคน
นี่
เอาว่ะ
ควรจะดีใจไหมเนี่ย
โอ
เฮ้ย้ผมขุดหินอีกนะเว้ยพวกคุณถึงไหนแล้วอ่ะ ช้าว่ะ
สุดท้ายนะ
อะไร
สุดท้าย
กูขุดมาได้แล้วหินนะกูขุดโคได้มึงมีเปล่า
โอ้
เดี๋ยวขวานจำหน้าแม่ง นี่อะไรยี่สิบห้าโกเพื่อเปิด เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะบ้านเหรอ
เพอเจอร์คิดไปเองพี่
ไม่ใช่บ้านจริงๆ ไม่เชื่อเดินมาดูดิ
พี่ก็เก็บของนี่มีของอยู่
อ๋อ แพลตินัมฮัทด้วย ว้าว
เออมีบ้านจริงด้วยซ้ายมือ
มีเหรียญ มีเหรียญเจ็ดเหรียญ
มันมีของอยู่ข้างในอะ
อ๋อ ไม่ต้องมาแล้วพี่โดหมดแล้ว
ไอ้
กด เอ็ม ดูแมปได้นะพี่ถ้าหลงอะ ถ้าพี่หลงอะนะ
ชอบเสียง
โอ้แมปถือว่ากว้างอยู่นะ
แอปเปิลแอปเปิลกินก่อน
โอ้ยภูริภูริของเราเลือดลดอะทำไมภูริทำแบบนี้
อะไรไม่ได้ทำ
โอ้ความหิวลดลงมากึ่งหนึ่งแล้วอะ
กินแอปเปิลดิ
พี่ขุดหินดิมีหินไหม
มีอยู่นะ
เห็ดกินได้ปะ
ทำเตาพี่ทำเตามืดแล้ว
เห็ดเห็ดเห็ดกินได้ปะ
เดี๋ยวตอนคืนจะรู้ว่ามีอะไร
ไม่รู้
เห็ดกินได้
แล้วซอมบี้ไอ้พวก monster เนี่ย
พี่สปอยว่ะ
เห็ด เห็ดเห็ดมันกินได้ไหมมันมันมันกดกินยังไงวะ
ไอ้ที่มันก็ต้องมีแบบวะ
โอ้ย
กดลากมันมากินเหมือนไมค์ครับเลยพี่
เออ
เตานี่มันเตานี่มันใช้ครีมสิบห้าอันเลยอะเอาหนึ่ง
มัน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 กินได้ไหมเห็ด
ดูไม้ทำดิไม้ตัดไม้แล้วไม่เก็บ
จริงดิ
ตัดไม้มันต้องเก็บด้วยนะ
อ้าวก็ไม่เห็นตรงบนพื้นมีอะไรเลยอะ
เกาเหรอเกาเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเอ้ยอะไรวะตัวอะไรวะเฮ้ยช่วยด้วยตัวอะไรวะ
เกาเหรอ เกาเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยตัวเอ้ยตัวอะไรวะเนี่ยตัวอะไรเต็มไปหมดเลย
ว้า ตีแล้ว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 อุ้ยเยอะเยอะ
ไอ้เหี้ยตัวอะไรวะ
อุ้ย
เยอะเยอะ
ไม่มีใครทำพี่กายวะ
โอ้ โห
ใครทำพี่กาย
เอ้ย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 ไปหลบในบ้านกัน
โอ้ย จ้า
เออตีแม่ง
ไปเลยจ้า
เอาเอาเอา
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
เอาโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวสองตัว ไม่ไหวไม่ไหว
พี่วิ่งตีกระโดดอ่ะอยู่ตีอะ
เอ้ย ช่วยกูด้วย
อุ้ยอุ้ยมันเยอะมันเยอะอุ้ยกูจะรอดไหมเนี่ยไอ้เหี้ยคืนแรกก็ยังไม่รอดเลย
stamina หมด
สู้ๆนะคะทุกคน
เฮ้ยวัว
ไอ้มาอยู่ไหนวะ
กินวัวดีกว่าเว้ย
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันอยู่ไหนก็ไม่รู้
อุ้ยพี่พี่มันเยอะจังเฮ้ย นี่ easy นะเว้ย
เทคอีซี่
ไม่นี่ normal
ตายหนึ่งอุ้ย normal เลยเหรอ
เดี๋ยวมอง ระวังระวัง เฮ้ย
มาเดี๋ยวผม
ตัว
ไอ้วันนี้
บวกเอง
อะไรอีกวะเนี่ย
คืนแรก
เอาบอกเอาบอก
ใครทำพี่กายบอกมา
ไม่ไหวละเฮ้ยจะด้วย
เอ้ยที่ทำให้สัตว์ไป
จะด้วย จะด้วย
ยอดจริงๆว่ะ โอ้ลองไปพี่ผมลองมา
มันตัวอะไรอะ
โอ๊ยโอ๊ย
เออเอาดิ
เฮ้ยไปหลบในบ้านก่อนดีไหม
ไอ้เหี้ย โอ๊ยโอ๊ย
หน้าแดงแล้วอะ
นี่เก็บเก็บอุ้ยผ่านลูกผ่านลูก
โอ้ได้หนึ่งแล้ว โอ้ยโอ้ย
อุ้ยกูจะตาย
เลือดเหลือสามสาม
ตาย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไม้ไอ้ไม้อยู่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังมึง
โอ้ my god คือเราใช้ทำยังไง
ใครมีอะไรให้ผมกินบ้างเนี่ย
หันกลับไปสิเออเออ
ตีอยู่ตีอยู่
ไม่มีอะไร
เอาเอา
ดูผมบวกแล้วผมบวกบอสอะ
กินเลยอะ ไม่มีอะไรกินเลยอะ
เอาตายตายแล้วตายแล้ว
พี่เก็บเห็ดกินได้พี่
เออไอ้ มันยากขนาดนี้วะเกม
เนี่ยมันกดอะไรกินนะ
ทำไมมันตายเรื่อย
กดคลิกค้างเลยพี่คลิกซ้ายค้างอะเหมือน
คลิกซ้าย
Minecraft อะ
อ๋อ
วางทอดก่อน
โอเคเพิ่มเลือดก่อน สร้างบ้านให้
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้จะตายแล้วทำไมอะถึง
มีเนื้อในนี้พี่
ทำธนูเดียว <laughs> ไม่ไหวละ
โอ้
นี่
มีเนื้อในเตาแล้วมีเนื้อมีเนื้อในเตา
เอา มีธนูแต่ไม่มีลูกธนู อ๋อนี่ไง
นี่ผ่านแรกมันได้ไงวะ
ธนูมันต้องใช้ลูกธนูเหรอ
ใช่พี่
แล้วทำไงเลยจะเพิ่ม
ลูกธนูต้องเอามา พี่เปิดหน่วยทะเลดิ ไอ้อะไอ้ลูกธนูอะ
มุมซ้าย อ๋อ ก็คือต้องใส่ใช่ไหม
น่าต้องเอาลูกต้องเอาลูกธนูใส่นั่นแหละ
เฮ้ยแล้วจะตายแล้วมันทำไงอะทีเนี้ย
ตัดไม้
กินอาหารดิพี่
ตัดไม้ก่อนนะ
นี่มีเนื้อมีเนื้อมีเนื้อ
อยู่ในเตาอะเนื้ออยู่ในเตาอะ มันเนี่ย
นี่พี่ได้มาอีกอันหนึ่งแล้ว
ไม่พี่เนื้อเนื้อต้องย่างด้วยนะ
อันนี้คือหุ่นอะไรอ่ะ ทำไมมีหุ่นด้วยอ่ะมันดูน่ากลัวแปลกๆว่ะ
อย่าไปกดเล่นนะ
อยู่ไหนอยู่ไหนกันหมดอ่ะเนี่ย
unlock red apple กินแอปเปิลก่อน
อยู่ไหนกันหมดอ่ะ
อยู่ที่เดิมเลยพี่
ตรงโต๊ะคราฟไง
ทำไมไม่เห็นใครเลย
อยู่แถวนี้แหละ
เนี่ยผมอยู่ข้างหลังนี่
อ๋อ บ้านมันจำเป็นนี่
ไม่รู้เหมือนกันจำเป็นไหม
อะไรคือคอดอน
เนี่ยใครเอาใครเอาไปเลยพี่พี่เอาไปเลย
อะไรอะ
เนื้อเนี่ย
ไหนอะ
กด E ดีพี่
อ๋อ อ่าอร่อย
ไม่รู้แต่ตอนนี้รู้อย่างเดียวคือบ้านจำเป็นมากเลย
เนี่ยเราอยู่หลังนี้ก็ได้เนี่ย บ้านฟรี
ซ่อมบ้านไหมเนี่ยบ้านมันดูกลางๆนะไม่รู้ว่า
อันนี้มันเอาคืนได้ไหมเนี่ย เออเออตบพี่ทำไมอ่ะ
เฮ้ยมีกล่องออม
ตีเลยตีเลย
เอ้ยเลือดเหลือห้าสิบเก้าเวรกรรม
อ๋อมันได้ไปนะอะไรพี่มันได้เป็นไม้อะ ไม่ใช่ไม้
ป้องกันบ้าน
อืม
ไม้พี่น้อยสุดแล้วไม้
ค่ะ
ไม้ระวังตายนะเว้ย
มันไม่มีอาหารจะให้เรากินอะไรอะ
เก็บตามพื้นอย่างนี้
กินหญ้าไง มีตามพื้น
ฟูริ
เฮ้ยเห็ดเห็ดพูดผิดพูดผิดพูดผิดเห็ดกินเห็ด
พูดแรง
เอ๊ะบ้านฟรี
โอ้เออใช่เราเก็บเห็ดไว้อยู่นี่หว่า อ้าวมีเห็ดไม้เดียว
เห็ดสีเหลืองอะเพิ่มอาหาร
ไม่เห็ดสีแดงอ่ะ
เอ็ดชีตะเกียบ
จึ๊บ
เพิ่มเอช
เรียบร้อย
พี
อืม
เฮ้ยมันจะมืดอีกแล้วเหรอเนี่ย ไอ้พวกนั้นมันทุบประตูบ้านได้เปล่า
มันทุบบ้านได้พี่มันมันไม่ทุบประตูบ้านมันทุบทั้งบ้านเลยพี่
โอ้
ขังตัวเองไม่ได้บ้านแล้ว
เนี่ยมันเกิดแล้วเนี่ย
ทุกคน
เอ้ยอัดมาไงวะ มันมาแล้ว เฮ้ย
อุ้ย
โห
เฮ้ยมันมาแล้ว
อุ้ยมันมา
มึงออกมาเร็ว
บ้าน
ไม่ไหว
บ้านไม่อ่อนโยนเลยวะ
อุ้ยขังตัวเองอ่ะมาขังตัวเองนะ
ตามแต่พี่คนเดียววะ เอาบอกเอ้ยเอ้ย
ตีดิตีดิไม้ไม้ตี
เอาบอกเอาบอกเอาบอกเฮ้ย เอ้ยโดด
สวยสวย
เออเออ
สูงยังวะ
ไอ้เหี้ยบ้าน
โดบโดบโดบ
เออโดด
โยก
โดบลงมา
เฮ้ยพี่รู้สูตรสูตรการตีละ
จี้บ้านโยก
ต้องโดดตี
นี่คืนที่สองโกเลมก็มาแล้วนะ
อะไรวะ
เฮ้ย
อะไรวะเอ้า
เฮ้ย
ต้องโดดตีเว้ย
เฮ้ย
อะไรวะ เอ้ยเชี่ยบ้านโหบ้าน
เฮ้ยเฮ้ย
ออกจากบ้านแล้วออกจากบ้านแล้ว
เฮ้ยอยู่แต่ในบ้านกันนะออกมาช่วยกันหน่อย
โอ้ยยังไงวะ โอ้ยยังไงวะ
เฮ้ยออกไปอยู่ออกไปอยู่ กูจะตายกูจะตาย
เฮ้ยโกเลมโกเลม
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
ไอ้โกเลม
อยู่บ้านเรายังไงกันต้องทุบประตู เอ้า
จะตายแล้วกูจะตายแล้ว
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่บ้านแล้วน่ะ
เฮ้ยมันมีบอสอยู่มันมีบอสอุ้ย เออ
ให้ตายเถอะ
ทำไมในบ้านไม่
เรียบร้อยหนึ่ง
โรบิน
ปลอดภัย
ตายหมดเลยเหรอ
สวย
ต้องบอกมาตรงนี้ระวังตายระวัง
เฮ้ยมันโกเลม
เอ้ยแล้วพี่อยู่ข้างนอกเฮ้ย
ตาย พี่วิ่งไปเลย
วิ่ง
วิ่งไปให้สุด
หนีเลยหนีเลยไปเลย
ไม่สุดเลยเหรอชิบหาย
ได้เดี๋ยวต้องมาทุบหิน
รอเช้าพี่รอเช้า รอเช้า
เอาแล้ว
เอามาทุบหิน
เดี๋ยวไปรับ
เอาแล้วมันจะเกิดไหมเนี่ย
เราต้องชุบไปไม้ชุบไม้แล้วกาย
โดดลงทะเลมันใจนี่ปะเนี่ย
เฮ้ยเช้าแล้ว
โอ้ยเดย์สองแล้ว
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยมันตามมันตามพี่มันตาม
มีวิธีการตีวิธีการตี
ถ้าตีพี่ก็ตลก
จุ๊บอะจุ๊บ
เอาดิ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 เอาเอา โอ้ยไม่ไหวแล้ว
พี่วิ่งก่อนพี่ พี่วิ่งก่อนเลย
เฮ้ย เออ คืนที่สองก็ไม่รอดแล้วว่ะไอ้เหี้ยตะโกนลั่น
อืออืออือเออโอ้โหมันปากระดูกใส่ไม่ไหวละ
วิ่งดีวิ่งดีวิ่งดีอย่างนี้อุ้ย
ผมหาหุ่นชุบอยู่
ช่วยด้วย
พี่พี่โกเลมข้างหน้าพี่ พี่โกเลมโกเลม
ไม่ไหวแล้ว
พี่วิ่งหนีไปเลยพี่
ไอ้พี่วนไปทำไมบอสอยู่นู้น
โอ้ยโอ้ย เอ้ยติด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 
ตายครับจังหวะนี้ตาย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาบ่เอาบ่ ท่าเดิน
กูรีโคตรชิลกูรีวิ่งอย่างเดียวเลย
อุลีเสร็จหรือยัง
ผมเจอแล้วพี่พี่จะได้คืนชีพแล้ว
พี่เดินวนสองสามรอบแล้วเนี่ย
พี่อย่าวิ่งวนพี่วิ่งไปไกลๆเลยเชื่อผม
ดีนะวิ่งดีนะเดินหน้าก็ถอยหลังโอ้โหโอ้โหเอ๊ะ
ชุบใครก่อนดีนะ
อุ้ย สวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองตัวข้างหน้าข้างหน้า
เอาเอาตายเออ
เอา
มาแล้วมาแล้ว
เอาเราชุบผมด้วยทีหลังนะ
เอาอะไรเนี่ยเอ้าอะไรวะเนี่ย ไม่เชื่อ
ไปเลยจ้า
วิ่งดิวิ่งวิ่งวิ่งอย่างเดียวเลย
ไปเลยจ้าไปเลยจ้าไปเลยจ้า
รีไวแจ็คกี้ด็อกเลสด้วย
ไอ้ไม้วิ่งไอ้ไม้
ไม่อยู่เห็นอะไรเนี่ยเห็นทำอะไรอ่ะ
ผมชุบไม้แล้วไม้ก็จะตายแล้ว
แล้วไปแล้วไม้ก็กำลังจะตายอีกอ่ะ
โอ้โหทำไมมันมืดเร็วจังอะ
เอออะ
ตายอีกแล้ว ไอ้กายความหวังมวลมนุษยชาติกาย
เราไม่ผิดโยนหินใส่เราอ่ะ
พี่กายมีเหรียญในตัวไหม
ไม่มีไม่มีอะไรเลยไม่ได้เก็บเฮ้ยมีมีมี
เราตาย
กาย
มีเหรียญอยู่กี่เหรียญ
กายชุบก้อนกาย
เฮ้ยไม่มีเหรียญไม่มีเหรียญ
ไอ้มึงวิ่งหนีให้ทันนะมึง ไม่ต้องวิ่งแล้ว
เดิน
ศพมันอยู่ไหน
ฟูรี่มันจะปิดเซิร์ฟแล้วเนี่ยเร็ว
ผมรอดอะที่รู้ว่าผมรอดอะ
ๆไม่ฟูรี่มันจะปิดเซิร์ฟแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดเซิร์ฟใหม่ เข้าใจไหมเนี่ย
เอาเลยพี่กายตบหน้ามาเลยตบหน้ามาเลย
เออเอาดิ
ไหวปะล่ะตบหน้าข้างหน้าอีกข้างหลังมีอีกเป็นสิบเลยเนี่ย
พี่พี่กายโกงอ่ะ พี่กายโปอ่ะดูดิเลือดพี่กายไม่ลดเลยอ่ะ
เอาดิ
เออใช่แล้วพี่กายไม่ลดเลย
อุ้ยมึงไม่ต้องพูด เอ้าไปเลยจ้า
เช้าแล้วทำไมมันวิ่งตามอยู่วะ
ก็มันไม่ไปไหนอะมันคิดมันรักผมไงเอ้ยมีเหรียญได้แล้ว
โอ้ดูเป็น เป็นขยโ
เออ ไอ้กายมันวิ่งมาแล้ว เอ้ยได้แล้ว
หนีหนีหนีพี่ตายพี่ตายพี่ตาย
อ๋ออ๋อ ชูอ๋อโอเค เฮ้ยกูมึงลากอะไรมาด้วยเนี่ยไอ้เวรเฮ้ย
ว้ายโกเลมโกเลมโกเลม
กูไม่มีอะไรเลย
โกเลมโกเลม
ลากอะไรมาด้วย
พี่โกเลมหนี
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หนีก่อนโกเลม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เหี้ยโกเลมโคตรใหญ่
มันมืดอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยผมขุดผมขุดใบไม้ก่อน วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งอยู่กำลังวิ่งอยู่กูเลยมันตามใครไปวะ
เอาเอา โอ้โห
เดี๋ยวพี่ไปเข้าบ้านก่อน
โอ้โหขี้กูกูกูเกิดกูจะตายอีกแล้วเหรอ
วิ่งดิวิ่งดิ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
โอ้โหไม่ดีเลยเหี้ยฝันร้ายกูจะชัด
วิ่ง วิ่งแบบพี่ตูน อย่ามานะไอ้เวร ในกล่องมีอะไรบ้างมีแอปเปิลสามลูก โอเค
เอ้าไอ้หมา
ตายอีกแล้วอ่ะ <laughs> ตายอีกแล้ว อุ้ยโกเลมทำไมมันอยู่ตรงนั้นเต็มไปหมดเลยอ่ะ
แล้วบุรีอยู่ไหนอะบุรีอยู่ไหน บุรีอยู่ไหนวะ
เอ้ยอย่ามามาทางนี้อย่ามามาทางนี้
ไอ้เหี้ยอยู่คนละขั้วโลกเลยแต่ละคนโอ้โห
อย่ามามาทางนี้ โอเคได้ไม้แล้วครับ
แป๊บแป๊บ
ใช้ใช้ใช้ชีวิตไม่ถึงไอ้นี่
ได้ ได้เหรียญมาอีก
จริง
ไอ้การแม่งสุดยอดว่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งตามกูมาแล้ว
นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วแบบอยู่ๆก็ชุบเงยหน้ามานี่งงเลย
ไม่มีอาวุธเลยนะเนี่ย บอกตรง
เฮ้ยใครวิ่งอยู่น่ะ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย peanut
ไม่
butter
ไม่น่าใช่พวกเราไม่น่าใช่พวกเราวะ
โกเลมแม่งลอยมาเลย
เดี๋ยวดูพี่การ
เฮ้ย
มันมืดอีกแล้วเช้ายังวะ
จะเช้ายังเนี่ยจะเช้ายังเนี่ย
เช้าแล้วมันก็ตามเราอยู่อะ
เช้า
day four แล้วครับ
เช้าไม่เช้ามันก็เหมือนเดิมพี่
challenge ครับอยู่
มันตามผมเป็นฝูงเลย
อยู่ไปถึงสิบวันครับ
ไม่มีทางไม่ถึงสิบวันแน่นอน
เช้า เช้าที่สี่ไอ้สัตว์เอ้ย รวมตัวดีกับรวมตัวก่อน
ไปไม่ได้เฮียโกเลมมันตามกูมาอยู่เนี่ย
เอาที่ขุดตีโกเลมมาพี่
พี่ก็เดินวนเหมือน
พี่ไม่มีอาวุธเลยเนี่ยหยุดไม่ได้เลยถ้าหยุดมีตายอ่ะบอกเลย
แป๊บนะแป๊บ อยู่ไหนกันน่ะมันรวมตัวกันดิ
โอเค โอเคเดี๋ยวพี่ไปละแป๊บนึง แม่งตามไม่เลิกไอเวรเนี่ย เดี๋ยวจะไปหากายกับไม้ดีวะเนี่ย
บุรีแล้วบุรีไปไหนอะบุรีพูดไกล
เฮ้ยอย่ามาที่ผมไหม
ไปหากายกับไม้ดีกว่าอยู่หลายคนปลอดภัย
ใช่เหรอ
โอ้โห
ตายยกจุ่ม
เออ
ไม่ไม่
ไม่หรอกอยู่ด้วยกันเป็นกองเราตายคนเดียว
เฮ้ยทุกคน เอา
ยากดีว่ะเกมนี้ชอบชอบชอบแต่จะไม่เล่นอีกแล้ว
ความหิว
เฮ้ยพี่ใจเย็นดิ
ความหิวหมดแล
ไอ้เหี้ย้แม่งยากดี
ว เฮ้ยทุกคนทุกคนช่วยหนีไปได้ไหม
เฮ้ยเราเจอกันแล้ว อะไรพี่อะไร
ทุกคนช่วยหนีไปได้ไหม
พี่อย่าลากมา
พี่เห็นเครื่องหมายสงสัยไหม เครื่องหมายตกใจ
เห็น
เฮ้ย
เหลืองๆอะ
เออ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 
เฮ้ยพี่อย่ามาใกล้
เฮ้ย
เออเออ
อีกพี่มาตีต้นเดียวกันทำไมวะ
เอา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 
พี่เอาหินตีมาเออเรา
นั่นไงกูบอกแล้วให้หนีไป อ่ะแล้วแต่ละ
พี่เราสู้
อย่าอยู่อย่าอยู่ก็อยู่นะ
ไอ้กายมันสู้อ่ะ
ได้เดี๋ยวมึงดูข้างหลังมึงก่อน
การมันสู้อ่ะการมันสู้อ่ะการมันนักสู้อ่ะ เออสวยสวยเออเอาดิ เอาดิ เอาดิตายเป็นไงล่ะ
นู่นนู่นดูตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นสู้ได้ไหมล่ะ
อุ้ยอุ้ยไม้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 
สู้ได้ไหมล่ะบอกแล้วว่าให้หนีไปก่อน
จะสู้ไหมอ่ะ
เฮ้ยสามคนไหวปะล่ะ แต่พี่ไม่มีอาวุธนะ
ต้องมี pickaxe กับพี่พี่พี่ไปทำ pickaxe ก่อนไปพี่ทำ pickaxe ก่อนแล้วเดี๋ยวสู้
ล่อล่อล่อมาก่อนล่อล่อมาก่อนเดี๋ยวพี่วนวนวนรอบ
golem
ล่อมานะเดี๋ยวพี่ทำ pickaxe
พยายามหลุดพยายามหลุดกระดูกของไอ้นี่นะไอ้ตัวเขียวอะหลุดกระดูกด้วยนะ
ตีรัง เออเออ โอ้ความหิวหมดไวเกิน
ตายตายตายหนึ่งเก็บเหรียญเก็บเหรียญมาเก็บเหรียญ
เอออีเหี้ยดิ
โอ้จะตายเฮีย โอ้จะตาย
pickaxe โจมตีแรงกว่าใช่ไหม
จนไม่รู้เหมือนกันพี่
โกเลมพี่สำหรับโกเลม
โอ๊ยทำให้หน่อยดิ
โอเคได้ pickaxe แล้วเอ้ยเดี๋ยว
ไอ้ไม้ไอ้ไม้วิ่งวิ่งกลับมาไม้
อยู่ไหนกันวะเนี่ย นี่กูลากมันมาไหนก็ไม่รู้
ทำไมผมเห็น golem
ท็อตไม่ได้ช่วยเลย
มืดอีกแล้วอ่ะ
กินอาหารก่อนไม่ไหวว่ะเลือดจะหมด
พี่เห็นเครื่องหมายตกใจไหมพี่เครื่องหมายตกใจยังเหลือ
ไม้หายไปไหนแล้ววะ
เอาแล้วมันไม่นี่
เอ้ยเดี๋ยว
พี่ ระวังนะพี่ มันกำลังไปหาพี่
กายกาย
เอ้ยแล้วทำไม ทำไมทำไมมันทำอาหาร
ไอตัวที่ฆ่าผมอ่ะ
ทำไงถึงจะรอดอ่ะ
ไม่รอดว่ะผมว่าครับน่าจะต้องชุบว่ะ
ชุบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
พี่มันกำลังมาหาพี่อ่ะ
ใช่เหรอ
พี่เห็นพี่เห็นหลอดข้างบนไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เดี๋ยวขอขุดโคก่อนแป๊บนึง
อย่าเพิ่งลากมานะเลือดไม่ เลือดไม่พออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไปแล้วเว้ย เฮ้ยแล้วของตรงเนี้ยเสียดายว่ะ มา ไม่ไหวว่ะทุกคนหนีไปเดี๋ยวพี่ล่อไปเองทุกคนหนีไปเลยเดี๋ยวพี่ล่อไปเอง
นี่ไง
เอามันไม่
ประมาณ
ตามมา
เดินมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นไงล่ะคนเก่ง
ไปเลยหนีไปเลยหนีไปทิ้งกูเลยทิ้งกูเลย
โดนดูโดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทิ้งกูเลยทิ้งกูเลย
บูลลี่ตาย
ใช่พี่ผมบอกแล้วมันจะมาหาพี่อะนั่นน่ะมาแล้วนะ
เอาบ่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 ฮะฮะเอ้ย
พี่ลองมองทางขวาดิ
เอ้ยเอ้ย ฆ่าโกเลมได้แล้วครับพี่น้อง
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะตัวเหี้ยอะไรวะตัวอย่างใหญ่อะ
อยู่ไหนกันเนี่ย
เฮ้ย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 
ว้าย
เฮ้ยอะไรอะ guardian โอ้โห
ตัวอะไรวะ
guardian
เช้าแล้ว
ไปเลยจ้า
นี่แหละพี่เราถึงเล่นไม่ครบสิบวันนะ
โอ้โห ตัวบ้าอะไรวะเนี่ย
ไอ้เชี่ย
ระวังเอ้ยไม้ลบไป มันเป็นบาเรลอะ เอ้ยไม่ใช่ barrier
ไอ้กายตัวแบกแล้ว
ไงล่ะ
อุ้ยอะมันโคตรน่ากลัว
พี่
อุ้ย
อุ้ย
โคตรน่ากลัว
อ่า
ตายหมดเลย
อะไร
พองี้เลยเลยได้ไม่ครบสิบวันเลย
โอ้แล้วดูเลือดมันดิ
ห่วยเอ้ย
ถึงห้าวัน
โอเค ก็เอาคร่าวๆก่อนนะวันนี้ เดี๋ยวเราไปเล่นหลังไมค์ต่อ
บ๊ายบายฮะฝันดีฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพุลีสวัสดี
บ๊ายบาย
โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
นี่ไม่รู้วิธีเปิดเซิร์ฟยัง
ไม่รู้ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาเจอกัน
ดูมัน
รอบหน้าครับผม
そうよ君は愛しいまでにも元気パワーはもっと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 チャージして。